ตอนนี้เราก็ดำเนินการเรื่องเอกสารเรียบร้อยนะครับ
ครู่นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นฝั่งโรงแรมโรยัลฮิล นี่ก็จะเป็นด่าน
242
ตมนะครับ ฝั่งโน้นจะเป็นโอสเมดนะครับ
เช็คยอดรายเดือน
ก็ตอนนี้เราก็ สมัครเน็ตก่อนที่จะข้ามไปนะครับ
ลูกค้าบุคคลธรรมดา
สมัครเน็ตแบบไม่เปลี่ยนซิมนะครับ
True iService ผ่าน App Store หรือ Play Store แอปเดียวจบครบทุกบริการ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กรุณาให้คะแนนความพึงพอใจโดยรวมในการให้บริการของเจ้าหน้าที่ในครั้งนี้ด้วยค่ะ พอใจมากกด 5 พอใจ
ครับ
ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นของท่าน
โอเคครับ
ที่นี่หนีค่ะ
บริการ
ตอนนี้เราก็ข้ามชายแดนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งกัมพูชาแล้วนะครับ <coughs> คนกัมพูชาก็จะมองรถทะเบียนไทยนะครับ เน็ตก็สมัครเน็ตเรียบร้อย อันนี้อะไรป้ายโฆษณาเน็ตอ๋อนี่ เขามีเน็ตเนี่ยของอะไร ของเขมรเลย เน็ตโฟน ก็ของเขาจะขับรถทางเลนขวานะครับ ก็อยู่ไทยก็ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ขับรถเลนขวา ก็ รู้สึกเหมือนเราขับรถย้อนสอนนะครับ <laughs> ถ้าเป็นไทยนี่คือผิดกฎหมายนะครับตำรวจจับ <laughs> สวัสดี แมวบอมโอนกัมพูเชีย ซอมเช็คอิน <laughs> โจล ปฏิเดอร์วัน นี่ต่อไปก็จะมุ่งหน้าไปพนมเปญนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเช้านะ เดี๋ยวจะไปหากินข้างหน้านะ ร้านอาหารเยอะอยู่นะครับแถวนี้ ที่พักร้านอาหาร นะมีไอ้นั่นด้วยนะศูนย์ทูมูฟ เขาก็ใช้เครือข่ายทูมูฟเหมือนเรานะโอ้ปั๊มน้ำมัน ดีพอล เดต้าไอเดล่าอะไรเทล่า โอ้โหนี่ป้ายโฆษณาเพียบเลยครับ ก็มีเพื่อนร่วมงานเขาบอกว่า มีร้านแถววงเวียน <coughs> เขาขาย วัวหันครับ บอกให้ไปลองชิมดูวัวหัน โอ้อร่อย ไม่รู้จะหาร้านเจอไหม <laughs> เอ้ยไม่ได้เปิด GPS ไปไหนนี่มันมีแยกเลย
ข้างหน้าอยู่นะ
อ๋อ ไอ้เครื่องนั้นก็เปิดไม่ได้ อ่านป้ายไม่ออกนะไปพนมเปญไปทางไหนนี่
เดี๋ยวไม่มี จอดไม่ได้
มาม่า <laughs> อาหารหลัก
ไป